สวัสดีครับ เรามาต่อจากขั้น สิบห้า กันเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อยากให้พวกเราลองนึกด้วยตนเองว่าคนเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีคนครับมาทยอยลองแบบนี้ครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยพวกเราหลังจากที่พวกเราบอกต่อวิดีโอไปแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีญาติชาวไทยเนี่ยมาลองใส่ใจ ใส่ใจให้เวลารักตนเอง ตั้งใจทำคุณงามความดีด้วยตนเองครับ ลองมาใส่ใจมาออกแบบ ลองดูวิดีโอต่างๆ จนเข้าถึงคุณค่าในตนเองจริงๆ จากนั้นครับ คนที่เข้าถึงในคุณค่าตนเองจริงเนี่ย มาร่วมทำงานและใช้ชีวิต จนเข้าถึงคุณค่าระหว่างกัน จนเข้าถึงคุณค่าร่วมกันของพวกเรา เอาแค่นี้ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ รวมถึงการที่พวกเรารู้ว่าเราจะสร้างแบบอย่างการใช้ชีวิตดีๆ สร้างเครื่องมือดีๆเนี่ยไปช่วยญาติให้ถึงฝั่งดี ให้เกิดการส่งต่อของของตำบลนี้ ไปช่วยอีกตำบลอื่น ส่งต่อการช่วยเหลือเนี่ยเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้ญาติเนี่ยมีการทำงานการใช้ชีวิตที่ดี มันจะดีแค่ไหนกันครับ แต่ผมอยากให้จับจับประเด็นไปที่คำว่าการเข้าถึงคุณค่า ผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงครับ ก็คือการที่ผมเองเนี่ยไปทานข้าวครับในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมทานอาหารกลางวันเนี่ยก็คือเป็นข้าวเหนียวส้มตำแบบข้าวเหนียวก็ถุงใหญ่ๆครับ อิ่มแล้วครับ ก็เดินไปเยี่ยมอีกหนึ่งห้อง ญาติก็หวังดีครับ ตักขนมจีน ขนมจีนมันจะเป็นน้ำยา เป็นแกงเขียวหวานนะครับ ก็ตักมาผมก็ทานอีก โอ้โห ก็ทานได้ครับ ผมเป็นคนทานจุ แต่ก็รู้สึกตึงๆนิดนึงในช่วงบ่ายครับ ก็หน้าตาง่วงนะครับ แล้วก็ตอนเย็นกลับบ้านมาเนี่ย ผมก็มาทานอะไรอีกเล็กน้อยครับ ทานได้ไม่เยอะครับ แต่ผมจะรู้สึกเพลีย แล้วก็แบบง่วง รวมถึงปวดท้องนิดหน่อย แต่ไม่ได้ปวดท้องมากมาย จากนั้นครับ ก็เราจะทำไงดีนะ ง่วงก็มันก็นอนนอนเยอะไม่ได้ เพราะว่าอาหารที่มันทานเยอะเนี่ย มันเสริมกันมันยังไม่ย่อย ถ้าไปนอนเนี่ยก็จะเป็นกรดไหลย้อน จนถึงเวลาน่าจะสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ไปวิ่งไปออกกำลังกาย ช่วงแรกเนี่ยก็วิ่งแบบตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไปแบบธรรมดานี่แหละ วิ่งเบาๆครับ จากนั้นครับ พอวิ่งมันอยู่ตัวสักระยะหนึ่ง อืมมันรู้สึกดีขึ้น รู้สึกคลายไอ้ความเมื่อยตัวท้องที่เริ่มปวด ก็ดีขึ้น สรุปง่ายๆครับ การที่ผมจมไปกับการกินกับรสชาติของอาหาร ทำให้ผมได้รับรสอาหารเนี่ย เข้าไปเยอะเกิน สารปรุงแต่งครับ สารปรุงรสเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมากเกิน ก็อยากขับออก แต่มันอาจจะยังไม่เป็นอุจจาระเต็มที่ แต่ก็ออกแนวจะเหมือนไม่ไม่ท้องเสียครับ แต่มันเหมือนอยากขับออก แล้วก็สารอาหารในเลือดมันเยอะเกินอ่ะ มันอาจจะไปเบียดบังออกซิเจนก็ได้นะครับ หายใจก็ได้ไม่เต็มที่ แต่การที่เราไปออกกำลังกาย เหงื่อเริ่มออกครับ ของเสียถูกขจัดออกไป พลังงานถูกนำมาใช้ครับ ผมไปคิด คิดถึงสิ่งที่ดีนะครับ ก็คือคิดถึงการนำเสนอในวิดีโอนี้แหละนะครับ เราคิดในสิ่งที่มันดี พอวิ่งเหนื่อยแล้วนะครับ เหงื่อเริ่มเยอะแล้วผมก็เดิน เดินแบบสง่างามก็คือเดินแกว่งแขน เดินก้าวขายาวๆนะครับ อย่างมีความสุข เราเริ่มเติมความรักรู้สึกดีอารมณ์ดีๆเนี่ยเข้าไปในการเดิน จนถึงเวลาประมาณห้าทุ่มครับ อือหือ ชีวิตดีขึ้นครับ ผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับ พี่ๆน้องๆครับ ถ้าพี่ๆน้องๆออกแบบเองได้ครับ อยากให้ไปลองครับ เข้าถึงคุณค่า ความสุข ความรู้สึกดีด้วยตัวเราเอง ทำบ่อยๆครับ จนเข้าถึงความสุขนั้นบ่อยๆ จนสามารถรักษาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่ดีได้ แน่นอนครับ มันจะนำไปสู่การมีสตินะครับ ในการที่เราจะควบคุมตนเองไม่ให้ไปทำให้ตนเองเนี่ยไปจมอยู่ในกับดักของการที่เราเราไม่มีความสดชื่นแจ่มใส เราไม่เข้าถึงคุณค่า แต่คุณค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถไปสัมผัส ไปสร้างขึ้นมา ไปรักษาและพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น คุณค่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้เกิดขึ้นระหว่างกันได้ ท่านอาจจะบอกว่าอ่ะดามยกตัวอย่างมาแค่นี้มันทำไม่ได้หรอก ถูกต้องแล้วครับ แต่อยากให้ไปลองครับ ดูวิดีโออื่นมาด้วยนะครับ แล้วก็คนเราเนี่ยมีดีอยู่แล้ว สามารถที่จะออกแบบมาลองต่อได้เองครับ ก็ฝากจริงๆนะครับ อยากให้ไปลองจริงครับ แต่จุดสำคัญอย่าลืมนะครับ หนึ่งเราเข้าถึงคุณค่าแล้วใช่ไหม แต่การที่เรามาร่วมพัฒนาคุณค่าเนี่ย คนที่ลองจะรู้ได้ด้วยตนเอง